อันนี้แซลมอนเขามาเสิร์ฟแล้วนะครับ แล้วก็มีปลาไหลแล้วก็มีอิคุระนะครับมีเย็นทรงเครื่อง ตัวนี้สลัด อันนี้กุ้งเทมปุระนะท้องปลาแซลมอนผัดกิมจิ ตัวนี้คือปลาข้างเหลืองไม่เคยได้ยินเลย ข้าวห่อปลาแซลมอน spicy roll สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงนะครับ ช่องของคนชอบกินนะครับ กับผมโอนะครับ กับการรีวิว real ๆแบบนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะแปลกตาหน่อยนะครับ น่าจะเป็นคลิปที่เราเปลี่ยนกล้องครั้งแรก เดี๋ยวมาลองดูกันว่าคุณภาพเป็นยังไง วันนี้เราอยู่กันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ โซนที่เป็นฟิวเจอร์แล้วก็โซนชั้นล่างนะครับ อันนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะครับ อาหารญี่ปุ่นกลับมาอีกแล้วนะครับ อยู่ที่ร้าน ichi meshi นะครับ ร้านนี้ปกติที่สาขาอื่นเราจะเห็นเขาทำเป็น à la carte เลยนะครับ แต่ว่าที่เนี่ยก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท เมนูไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็มีหลากหลายพอสมควร เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง วันนี้เรามาเป็นคลิปที่จ่ายเงินกินเองนะครับ ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์ อันนี้นะครับก็จะเป็นบุฟเฟ่ของที่นี่นะครับ มีเวลาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะ แล้วก็ที่เนี่ยนะครับดีอย่างหนึ่งพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีของอะไรหมดเนี่ยพนักงานเขาจะแจ้งเราล่วงหน้าเลย แล้วเขาก็จะเขียนเอาไว้ด้านหน้าแล้วว่ามีอะไรบ้างที่หมดนะครับ วันนี้ก็มีหมด สองสาม อย่างจำไม่ได้ว่าคืออะไร เมนูนะครับก็จะมีแซลมอน sashimi นี่ราคาราคาก็ค่อนข้างสูงเลยนะ เนื้อปูอัดนะครับ แล้วก็เป็นเนี่ยเป็นแซลมอนเอามาทำต่างๆ แซลมอนกับปูอัดธรรมดากับยำ ปลาคิฮาดะอากามินิกิรินะครับข้าวปลาหน้าไข่กุ้ง ไข่แซลมอน ปลาไหล ซาบะดอง หน้าปูอัด หน้าไข่หวาน หน้าแซลมอนนะครับ burn แล้วก็ burn มีซอสนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้าวห่อนะครับ เป็นมากินะครับ บางที่ก็จะเป็นเรียกว่ากุงคังใช่ไหมอันนี้จะเป็นข้าวห่อสาหร่ายไส้เทมปุระนะครับ เนี่ยแล้วก็มีแคลิฟอร์เนียโรลไส้ผักกาดดอง จะเป็นแบบเนี้ยต่างๆ ของกินเล่นนะครับ ก็จะมีท้องแซลมอนผัดกิมจิ เต้าหู้ผัดกิมจิ เมื่อกี้นี้หมดนะครับ ถั่วแระญี่ปุ่น แล้วก็เกี๊ยวซ่านะครับ อันนี้เกี๊ยวซ่าหมดนะครับ ซึ่งหลายไส้มาก แล้วก็ยำสาหร่ายนะครับ กิมจินะครับ สลัดหมูชาบูนะครับ ซุปใส สลัดเห็ดเทมปุระ อันนี้แซลมอนย่างเกลือ แซลมอนย่างซีอิ๊ว ซาบะย่างเกลือ ซาบะย่างซีอิ๊ว หมูย่างซีอิ๊ว ไก่ย่างซีอิ๊ว อันนี้จะเป็นข้าวต่างๆนะครับ ข้าวแซลมอนนะครับ แซลมอนซอสไข่ปลา หมูทอดราดไข่นะครับ ก็จะเป็นข้าวต่างๆ บะหมี่เย็นญี่ปุ่นทรงเครื่อง แล้วก็มีไอติม แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ พร้อมบริการช็อกโกแลตท็อปปิ้งหลากหลายรสด้วย แล้วก็มีชาเขียวร้อนชาเขียวเย็น รู้สึกว่าเมื่อกี้ที่เราเห็นด้านหน้าเขาเขียนเอาไว้ว่าราคาเนี่ยเป็นเน็ตแล้วนะครับตะเกียบที่นี่นะครับ ก็จะบรรจุอยู่ในซองแบบนี้เลยนะฮะ ชึบ เป็นตะเกียบแบบฉีก อ่านะครับ เราไม่ค่อยชินกับกล้องนี้หน่อยเพราะว่าจอกับกล้องมันห่างกันนะครับ เราจะเผลอมองอยู่เรื่อยเลย อันนี้อาหารเขามาเสิร์ฟค่อนข้างเร็วนะครับ ลักษณะการสั่งอาหารเนี่ยเขาก็จะเป็นใบแบบนี้แล้วก็ให้เขียนนะครับ ใบก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ ก็เขียนเขาจะมีเป็นเสิร์ฟเป็นจานเป็นคำแบบนี้ มาถึงเขาจะเสิร์ฟวาซาบินะครับ เดี๋ยวชิมวาซาบิก่อน วาซาบิจะเป็นวาซาบิที่ค่อนข้างเปียกแบบนี้นะฮะ เผ็ดปลายลิ้นค่อยๆขึ้นขึ้นในคอขึ้นจมูกแต่ขึ้นจมูกไม่ได้เยอะชาเขียวเป็นมัทฉะแบบที่ไม่ได้มีกลิ่นขมค่อนข้างจืดไม่ได้มีกลิ่นหอมเท่าไหร่โชยุ นะครับค่อนข้างหนืดเหมือนกันอันนี้แซลมอนเขามาเสิร์ฟแล้วนะครับแล้วก็มีปลาไหลแล้วก็มีอิคุระนะครับอันนี้ก็จะเป็นแซลมอนยำไทยลักษณะแซลมอนเขาเนี่ยด้วยคุณภาพคือด้วยราคาสี่ร้อยกว่าเห็นแซลมอนแบบนี้ลายใช้ได้นะครับมีดคมนะครับแล้วก็ขาดดี นุ่มเด้งไม่คาวราคานี้มากินแซลมอนอย่างเดียวก็คุ้มแล้วหั่นชิ้นหนาจริงๆบุฟเฟ่หนาบางไม่เกี่ยว เพราะว่าสั่งเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม ป้ายวาซาบิตามนิด แซลมอนได้เลยแล้วก็ตัวที่เป็นซูชินะครับข้าวเขาจะปั้นคำไม่ใหญ่มากนะครับไซส์มาตรฐานไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่อันนี้เป็นปลาไหลนะครับขนาดปลาไหลที่ให้มาก็คือตามนี้เลยเท่าที่เห็นเทียบกับถ้วยนะครับปลาไหลไม่ได้เยอะนะครับ หอม burn มาหอม รสชาติซอสออกหวานนำเค็มตามปลาไหลนุ่มแต่ไม่ค่อยรู้สึกได้เท่าไหร่ข้าวเรียงเม็ดสวยไม่เละนะครับกำลังดีนี่อิคุระ นี่ฮะ อิคุระไม่ได้เยอะมากนะครับลักษณะเม็ดมีบูบี้นิดนึงบุบบิบ <laughs> ไม่บุบบิบคืออะไรมีบูบี้หน่อยนะครับ อิคุระออกเค็มปนเปรี้ยวตัวอิคุระไม่ได้แตกกระจายฉ่ำในปากเท่าไหร่มีความค่อนข้างแห้งเนื่องจากมัน น่าแตกมาแล้วประมาณหนึ่งด้วยแล้วก็ตัวข้าวไม่ได้มีรสชาติอะไรมากแต่หอมข้าวหอมได้ใช้ได้แซลมอนอีก เอาจริงนะถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ย มากินแซลมอนสี่ร้อยกว่าบาทคุ้มแล้ว เพราะว่าแซลมอนสั่งได้ไม่อั้น ห้าจานคุ้มแล้วเราสั่งนี้มาเพราะว่าเราอยากชิมน้ำยำของที่นี่ให้ นี่นะฮะ แซ่บมีรสเผ็ดขึ้นมาชัดเจนเปรี้ยวเค็ม เปรี้ยวเค็มเด็ดหวานตามแซลมอนนุ่มดึงดักเป็นความยำแบบไทยๆได้เลยอ่ะเหมือนกินปลานึ่งมะนาว อาหารมาเสิร์ฟค่อนข้างเร็วนะครับไม่ต้องรออาหารนานตอนนี้มีลูกค้าอยู่ในร้านประมาณสี่โต๊ะด้วยกันบรรยากาศร้านจะเป็นจะเรียกว่า indoor หรือ outdoor ดีอะคือมัน indoor อยู่ในห้างแต่ว่ามันไม่ได้มีกระจกกั้นสำหรับแต่ละร้านอะมีเย็นทรงเครื่องส่วนนี้สลัดแล้วนี่น้ำน้ำอะไรน้ำสลัด <coughs> มันคือเหมือนสลัดซีอิ๊วอะ มันมันไม่ได้เป็นน้ำสลัดเนี้ยแต่ว่ามันมีรสชาติหนึ่งขึ้นมาในคออันนี้เขาราดมายองเนสขึ้นมาด้านบนแล้วก็ด้านบนจะมีเป็นหมู lean ๆเลยอะนะครับที่คือ lean แปลว่าไม่มีไขมันนะครับน่าจะเป็นของสลัดแล้วก็จิ้มเลยอุ้ยร่วง ความสดกรอบของผักก็ประมาณหนึ่งมีความมันของมายองเนสแล้วก็ตัดกับความเปรี้ยวอมหวานเปรี้ยวนำนะครับสลัดน้ำสลัดอันเนี้ย มันมีกลิ่นเผ็ดนิดนึงด้วยนะแต่มันไม่ใช่รสชาติเผ็ดอะไม่มีรสชาติเผ็ดแต่กลิ่นมีกลิ่นเผ็ดอันนี้มีเย็นทรงเครื่องด้านบนเขาจะโรยเทมปุระมาแล้วนี้ก็เป็นสาหร่าย ว้าวจานเสิร์ฟหนึ่งก็ค่อนข้างใหญ่ ตัวเส้นเนี่ยสัมผัสจะคล้ายๆอูด้งแต่เส้นเล็กกว่าไม่ได้เย็นเจี๊ยบเหมือนกระทั่งหมี่เย็นเป็นความหวานซอสเนี่ยน้ำเขาจะหวานนำแล้วก็ตัดกับความมันเค็มของมายองเนสที่ราดมาแล้วพอมันมีเกล็ดเทมปุระแบบนี้เข้ามาด้วยอ่ะมันทำให้มีรสสัมผัสที่กรอบเพิ่มเข้ามาโดยรวมแล้วใช้ได้ เส้นนุ่มไม่ได้มีความเหนียวเคี้ยวขาดไปเลยมีไข่หวานมีปูอัดเครื่องมีเท่านี้ไม่ได้มีเยอะมาก เมนูเนี้ยหมี่เย็นตอนกินครึ่งแรกอร่อยนะแต่ว่าพอกินไปสักพักอะความความมายองเนสจัดของมันมันทำให้เลี่ยน แต่โดยรวมแล้วรสชาติดีรสชาติคล้ายๆเอาน้ำสลัดญี่ปุ่นที่มีความเปรี้ยวความหวานนะมาผสมกับมายองเนส แต่มันสนุกตรงที่มันได้เคี้ยวเกล็ดเทมปุระกรอบๆอันนี้กุ้งเทมปุระนะครับหนึ่งเสิร์ฟจะมาสองที่นะครับแต่ว่าเขาก็ใจใจดีบางที่เวลาเราสั่งร้านที่ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เวลาเขาเสิร์ฟเขาจะมีผักเทมปุระมาด้วยแต่ว่าอันนี้คือมาแค่กุ้งเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้ม อันนี้ไม่ได้มีใช้เท้าขูดนะ กรอบไม่อมน้ำมันดูด้วยตานะแต่เกล็ดเทมปุระจะมีเกล็ดเยอะแค่ฝั่งเดียวกัดไปคำแรกก็เจอกุ้งอยู่ แต่เนื้อกุ้งไม่ได้กรอบมากเท่าไหร่ นี่คือท้องปลาแซลมอนผัดกิมจิเขาหนึ่งเสิร์ฟเขาก็อาหารที่หนึ่งเสิร์ฟเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้สามารถมากินคนเดียวก็มากินได้อันนี้เขาจะไม่ใช่มาเพียวๆนะเขาจะชุบแป้งทอด มาก่อนควันกำลังผุยๆเลยเห็นปะควันขึ้นกลิ่นกิมจิขึ้นมา หอมแซลมอนแต่ทอดมาไม่ได้กรอบกรอบมีความเหนียวๆของแป้ง ตอนแรกที่สั่งกลัวจะเลี่ยนนะแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากเป็นส่วนของเนื้อค่อนข้างเยอะเนื้อค่อนข้างแห้งเลยแหละแล้วก็เห็นควันแบบนี้พอเคี้ยวเข้าไปก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับกิมจิรสชาติไม่ได้จัด หนังเคี้ยวขาดไม่ง่ายเลยรสชาติมันพอดีพอดีกันมากเลยระหว่างเค็มกับหวาน ไม่เลี่ยนครับเมนูเนี้ยแต่กินแก้เลี่ยนไม่ได้เพราะมันไม่ใช่กิมจิแบบเหมือนกินกิมจิเพียวๆมันเป็นกิมจิแบบผัดซอสอะ เราสั่งนี้มาอีกที่เราให้โอกาสอิคุระอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คล้ายๆเดิม <laughs> ตอนนี้คือปลาข้างเหลืองไม่เคยได้ยินเลย ในเล่มมันเขียนว่าชิฮาดะอากามิเป็นปลาเนื้อขาวที่ดูแห้งๆข้าวใหญ่กว่าเดิมบ่ไม่รู้หรือคิดไปเองปลาหั่นสวยแต่ว่าไม่หนามากไปวาซาบิหน่อยละกันแต่วาซาบิเนี่ยพอกินเนี่ยกินก้อนใหญ่ก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ เป็นปลาเนื้อขาวที่รู้สึกมันๆดึงๆเด้งๆแต่รสชาติของปลาไม่ได้ไม่ได้จัดมากเคี้ยวแป๊บเดียวหายไปแล้วปกติบางที่อ่ะถ้าร้านแพงๆหน่อยอ่ะเวลาเราเอามือจับใช่ไหมข้าวมันจะสุดตรงนี้ แล้วข้างบนจะเป็นอิคุระแต่นี่คือสุดตรงนี้เลยนะครับ คือแต่ว่าอย่าว่างูนี้นะเมนูราคาเนี้ยแต่มีอิคุระให้เนี่ยพีคแล้วนะครับเพราะปกติเนี่ยถ้ากินบุฟเฟ่ราคาไม่ถึงห้าร้อยแล้วมีอิคุระให้หาไม่เจอนะจริงตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยก็คือถ้ามากินบุฟเฟ่เนี่ยเขาจะให้โต๊ะละหนึ่งที่นะครับสองเมนูจำกัดหนึ่งโต๊ะหนึ่งที่แต่เรารู้สึกว่าเราไม่น่าจะกินไหวอะเราก็เลยไม่รับนะครับมีหัวปลา salmon ต้มยำแล้วก็มีสลัดหนังปลา salmon ก็ถ้ามากินก็สั่งได้ใช่ไหมปกติร้านราคาเนี้ยปกติไอเมนูที่จำกัดจำนวนจะเป็นพวกอิคุระอะไรเงี้ยแต่อันนี้อิคุระก็สั่งได้ไม่อั้นนะต่อไปคือข้าวห่อปลา salmon spicy roll นี่หน้าตาของจริงถือว่าเป็นร้านที่ทำของจริงกับของในเมนูออกมาได้หน้าตาเหมือนกันมากๆนะครับแล้วข้างบนเขาก็จะมีเกล็ดเทมปุระด้วยนะเพื่อเพิ่ม texture มี salmon ตรงกลางนิดหน่อยถ้าอยากได้ salmon เพิ่มก็เอาเนี่ยใส่ลงไปแล้วกัน อืมตอนแรกความคาดหวังคือเดาไว้ว่าอันเนี้ยเหมือนกับน่าจะรสชาติคล้ายๆหมี่เย็นทรงเครื่องแต่ไม่ใช่เลยเพราะว่ามายองเนสเพิ่มความมันแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีความหวานดังนั้นมันจะออกแนวมันขึ้นมาแล้วก็ด้านบนจะเป็นเหมือนคล้ายๆอะไรไม่รู้เนี่ยคล้ายๆซอสไข่กุ้งเหรอแล้วก็มี salmon นิดหน่อยตรงกลางตรงเนี้ยส่วนใหญ่อันเนี้ยรสชาติจะเป็นมันแล้วมีกลิ่นเผ็ดปลายลิ้นนิดนึงอ่ะมันเหมือนเป็นแบบซอส spicy สีตรงเนี้ยเห็นไหมนิดเดียวเท่านั้น มันแบบ เต็มปากสัมผัสรสชาติของไข่กุ้งไม่รู้สึกเพราะว่ามันโดนความกรอบของเทมปุระแย่งซีนหมดอ๋อมีแตงกวาด้วยข้างใน เห็นท่าเนี้ยอีสี่ชิ้นเนี้ยแคลสูงมากแน่นอน กินเสร็จแล้วต้องง่วงแน่เลยอะเคยไหมเวลากินอาหารเยอะๆแล้วแบบรู้สึกง่วงอยากนอนอะไรเงี้ยตาจะปิดเพราะว่ามันเกิดกระบวนการร่างกายคือเวลาเราได้รับสารอาหารเยอะๆไปใช่ไหมไม่ได้รับสารอาหารด้วยเวลาเรากินพวกเนี้ยคือสองสาเหตุหนึ่งคือน้ำตาลมันเข้ากระแสเลือดเยอะพอน้ำตาลเข้ากระแสเลือดเยอะอะร่างกายหลั่งอินซูลินเข้ามาเอาน้ำตาลเข้าเซลล์สักพักหนึ่งน้ำตาลต่ำพอน้ำตาลมันตกปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เราง่วงแล้วก็เพลียได้ นั่นเองนั่นคือสาเหตุแรกอย่างที่สองคือพอ อาหารมันเข้าร่างกายเราเยอะมันต้องการการย่อยแล้วกระบวนการเมตาบอลิซึมทำงานใช่ไหมมันก็จะดึงวิตามินเกลือแร่ไปใช้หนึ่งในนั้นก็คือวิตามิน บี มันก็ทำให้สารสื่อประสาททำงานไม่ค่อยดี เราจะง่วงเหงาหานอนจากสองสาเหตุดังนั้นเนี่ยเคยลองเหมือนกันนะสมมุติเนี่ยเวลาเรากินบุฟเฟ่ต์เสร็จใช่ไหมแล้วเรากินพวก วิตามินเกลือแร่รวมอ่ะ เออไม่ใช่น้ำน้ำนะหาเป็นเม็ดๆกินอ่ะแล้วแบบสารอาหารเยอะๆหน่อยอ่ะ พอกินปุ๊บนะเฮ้ยไม่ง่วง แซลมอนจานนี้ไม่เหมือนจานแรก แอบมี โชว์ความไม่คมของมีดนิดนึงอันนี้ เริ่มอิ่มละสมัยก่อนนะเวลากินบุฟเฟ่ต์เนี่ยต้องกินเยอะกลัวไม่คุ้มเดี๋ยวนี้ต้องกินเยอะ กลัวคลิปไม่ยาว บางทีเวลาไปบางร้านถึงได้แบบชอบไปหลายๆคนไง
ของหวานจะเป็นไอติมตรงนี้นะครับเราสามารถตักเองได้เลยเขาจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดรสนะครับไม่ได้มีครบเหมือนตามที่เขียนเอาไว้ในเมนูนะเขาจะมีมีถ้วยมีช้อนแล้วก็มีท็อปปิ้งให้ตรงนี้ด้วยมีวุ้นมะพร้าวมีวุ้นแบบเนี้ยนะครับแล้วก็มีช็อกโกแลตราดอันนี้เราตักไอติมรสอะไรก็ไม่รู้มา <laughs> ดูสีอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นกาแฟแต่ว่าช็อกโกแลตเนี่ยเป็นช็อกโกแลตที่พอราดแล้วเนี่ยไม่ได้แข็งตามตัวไอติมนะเป็นช็อกโกแลตซอสแบบนี้นะครับแล้วก็มีวุ้นแบบเนี้ย
ไอติมก็เนื้อเนียนละเอียดรสอะไรวะ กาแฟเหรอ รสชาติไม่ชัด จริงๆบุฟเฟ่ราคาเนี้ยส่วนตัวเรารู้สึกว่าเวลามากินมันคุ้มกว่าร้านที่เป็น à la carte เพราะวันนั้นนะเราไปกิน à la carte ร้านหนึ่งก็สองคนก็แปดร้อยกว่าบาทอะพอๆกันนี้เลยอะ ก็กินแบบเนี้ยไม่ได้เยอะนะอันนี้เขาเรียกว่าเยอะไหมไม่เยอะเนาะแซลมอนสองที่เองแล้วก็อย่างอื่นอีกอย่างละนิดอย่างละหน่อย จริงๆถ้าฝืนก็กินได้เยอะกว่านี้เวลามากินบุฟเฟ่ต์นะถ้าไม่อยากอ้วนมากจนเกินไปก็เราต้องดูว่ากินแล้วแบบเออพอแล้วมีความสุขแล้วแต่ก็พอ คุยกับเจ้าของร้านอาหารมาหลายร้านได้รู้ว่าอย่าพยายามกินเอาคุ้มกินยังไงก็ไม่มีทางคุ้ม <laughs> ใช่ไหมกินเสร็จแล้วง่วงแล้วเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เป็นบุฟเฟ่ที่ราคาไม่แรงแล้วก็มีแซลมอนที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับแล้วก็มีอาหารที่เอาตรงๆก็ไม่ได้หลากหลายมากแต่ว่ามีอุคุระมาด้วยแล้วก็อย่างเมนูที่ถ้าวันนี้ชอบที่สุดก็น่าจะเป็น เอ่อบะหมี่เย็นทรงเครื่องอันเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็รสชาติโอเคถ้าแบบมาสองคนแล้วกินกันคนละครึ่งจานเนี่ยกำลังดีนะครับแต่ว่าถ้ากินคนหนึ่งเต็มจานอาจจะเลี่ยนไปสักนิดเอ่อพวกซูชิต่างๆเนี่ยคุณภาพก็กลางๆนะครับไม่ได้ไฮมากแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ละกันนะครับเอาตามคนดูละกันก็ผมก็นำเสนอให้ดูว่าของมีอะไรบ้างคุณภาพประมาณไหนแล้วก็ราคาเท่านี้ก็ลองไปประเมินดูแล้วกันว่าน่ามาหรือไม่น่ามานะครับแล้วก็ฝากช่องนี้เอาไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามแล้วก็เจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ